การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนเมื่อแม่รักลูกบุญธรรมมากกว่า ชานมจ๊ะยังไงหนูก็เป็นลูกสาวแท้ๆของคุณหญิงไพลินจะมาน้อยหน้าชาเย็นเขาไม่ได้นะ
<laughs> ทำใจเถอะครูนกหวีด ยังไงชาเย็นก็ต้องได้ดีกว่าอยู่แล้ว เห็นเห็นอยู่ว่าเด็กมันกล้าแสดงออกมากกว่า แล้วคอยดูนะ ฉันจะปั้นให้โตขึ้น ได้เป็นดารงดาราไอดอลเลยเชียว
เรื่องราวเริ่มต้นข้อเปรียบเทียบมันก็มาจากเรื่องแบบนี้ละค่ะแม่ของฉันคุณหญิงไพลินรับอุปการะพี่ชาเย็นมาด้วยความที่เธอเป็นเด็กสาวหน้าตาดีมากความสามารถ
สวัสดีค่ะ ทุกคนนี่คือช่อง YouTube Lovely Sakura เจ้าของช่องชื่อ แตงกวาเรามีการ์ตูนสนุกและความลับในเกมซากุระมากมายหาก
ดูนู่นชานมพี่ชาเย็นของเราน่ะเข้าไปถึงดาวไปถึงไหนแล้วแล้วเราเนี่ยอะไรกันนั่งทำคลิปเล่นเกมอยู่กับบ้านเป็น YouTube บงยูทูบเบอร์อะไรเนี่ย ชานมขอโทษนะคะคุณแม่แต่ยังไงมันก็เป็นสิ่งที่ชานมรักชานมสามารถทำมันออกมาได้ดีแน่ๆค่ะแค่ขอเวลา หนูกุลชานมยังทำได้ไม่ดีสินะคุณแม่เขาไม่ปลื้มชานมเลยทั้งๆที่ชานมเป็นลูกสาวแท้ๆไม่เอาน่าชานมอย่านอยไปเลยนะยังไงแฟนของนุเนี่ยก็เก่งที่สุด
ชานม สิ่งเดียวที่ฉันอิจฉาเธอก็คือเรื่องนุกุลนี่แหละ หน่อย ไม่น่าเลย ฉันเป็นไอดอลก็เลยมีแฟนไม่ได้ ไม่อย่างนั้นน่ะ นุกุลต้องเป็นของฉัน
ว่ายังไงจ๊ะลูกสาวพ่อยังน้อยใจแม่เขาอยู่หรือไงชานม
ก็จะว่าไม่น้อยใจก็คงโกหกละค่ะคุณพ่อคุณแม่เขาเล่นเปรียบเทียบแบบนี้มาตั้งแต่เด็กนี่คะ
ไม่เป็นไรนะสำหรับพ่อแล้วเนี่ยไม่มีใครดีกว่าใครเด่นกว่าใครเก่งกว่าใครทั้งนั้นลูกพ่อก็คือลูกพ่อ
ก็เพราะมีคุณพ่อคอยฮิวนี่ละค่ะชานมถึงยังเดินตามฝันได้ โอ้โห วันนี้แดดดี้ส้มโอของผมเนี่ยใส่ชุดนอนสีสวยมาก
<laughs> ใช่ไหมล่ะจ๊ะหนู ก็แดดดีน่ะ เพิ่งเอฟมาใหม่สดๆร้อนๆ สีเนี้ย สีโปรดเชียวนะ
Wow.
หืมยายชานมเพื่อนรัก ไม่เคยเชื่อละออเลย ดูสิ มาคบกับผู้ชายทั้งทีคบกับผู้ชายที่มีพ่อเป็นกระเทย แต่ก็เอาเถอะ ฉันแนะนำอะไรไป เธอก็ไม่เคยฟังฉันอยู่แล้วนี่ ไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนกันได้ยังไง
ก็นั่นนะสิลาบก็อยากรู้เหมือนกันน่ะว่าเป็นเพื่อนกันได้ยังไงศีลไม่ได้เสมอกันเลยแล้วไอ้นุกุลมันเสียหายตรงไหนนิสัยมันก็ดีแต่เรานี่สิดันไปชอบยายนี่ได้ยังไงชอบเหยียดคนอื่น นี่หรือว่าเราจะชอบของแปลกเฮ้ยสวยละสินางหันมาแล้วน่าจะได้ยิน เออไม่มีอะไรอ่ะฉันซ้อมบทละครน่ะ
<laughs> ดูโน่น ชานม เห็นไหมคฤหาสน์เนี่ย มันก็เป็นฝีมือพี่นะ น้ำพักน้ำแรงพี่ แล้วเธอล่ะ เป็นชิ้นเป็นอันอะไรบ้าง คลิปในช่องเธอเนี่ย มีคลิปไหนที่ได้ล้านวิวหรือยัง
เอ่อ ไม่มีหรอกค่ะพี่ชาเย็น ช่องหนูก็แค่ช่องน้อยๆ ไม่ได้เก่งกาจอะไรขนาดนั้นค่ะ
<laughs> อย่างนั้นเองเหรอจ๊ะ ก็ทำให้ได้แล้วกันนะ เผื่อพี่จะใจดี ช่วยพูดบอกคุณแม่ ให้เอ็นดูเธอบ้าง ชานม
ไม่เอา แฟนกุลไม่เศร้านะ ชานมของกุลเนี่ย เก่งอยู่แล้ว เพียงแต่เราต้องการเวลาอีกสักนิดในการทำให้ช่องเติบโต จริงๆ ชานมไม่ได้อยากแข่งกับใครเลยนะนุกุล แต่ถ้าไม่ทำให้ดีขึ้น คุณแม่คงไม่เอ็นดูชานมแน่ๆ เชื่อสิ ชานม มันจะต้องมีสักคลิปที่ชานมสามารถทำได้ปังแน่นอน โอ้โห ชาเย็น ทูนหัวของแม่ นี่คอสตูมใหม่เหรอลูก สวยมาก
ใช่ค่ะ คุณแม่ไพลิน แล้วเนี่ยชาเย็นก็คิดว่าจะใส่ไปอวดพวกเพื่อนๆในงานปาร์ตี้สักหน่อย ให้ชาเย็นไปนะคะ
เอ๊ะ ชาเย็นจ๊ะ แต่งานปาร์ตี้แบบนั้นน่ะ มันดูมั่วสุมนะลูก มันอาจจะกระทบกับชื่อเสียงไอดอลของลูกได้
คุณแม่คะอย่ามาขาดหน้าเป็นสกอตไบรท์หรือไงคะ ชาเย็นอุตส่าห์ทำเงินทำทองให้ตั้งเท่าไหร่ ให้รางวัลชาเย็นหน่อยเถอะค่ะ
เอิ่ม ก็ได้จ้ะชาเย็น ไม่ต้องเครียด แต่ว่าอย่ากลับดึกนะลูก
ชาเย็นรู้หน้าที่ค่ะคุณแม่ คุณแม่ไม่ต้องมาย้ำบอกดอก รวบหมดไม่เหลือค่ะ เมื่อคืนได้มีรายงานเข้ามานะคะ เกี่ยวกับกลุ่มวัยรุ่นที่มั่วสุม แถมมีสารเสพติดในครอบครอง ที่สำคัญหนึ่งในนั้นมีดาราสาวไอดอลน้องชาเย็นด้วยค่ะ
เอาน่าคุณไพลิน มันเกิดขึ้นแล้วก็มาหาทางแก้เอา เลี้ยงกันมาแบบตามใจก็แบบนี้ล่ะ
หมดกันชื่อเสียงเงินทอง แล้วแบบนี้ชาเย็นก็คง
ไม่จริงนะฉันเลินเล่อนี่ฉันจะแพ้นางชานมจริงๆเหรอ
ยินดีด้วยนะคะว่าที่ลูกสะใภ้เพราะว่าตอนเนี้ยคะแนนความเห็นใจเทมาที่น้องชานมครึ่งค่อน ใครๆก็ชื่นชมน้องชานม
เอ๊ะ ทำไมอยู่ๆยอดวิวแล้วก็ยอด sub มันถึงขึ้นเอาขึ้นเอาแบบเสกแบบนั้นล่ะคะ ก็เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ชานมควรได้รับยังไงล่ะ ที่สำคัญน่ะ ไม่ต้องเครียดหรือว่ารู้สึกผิดไปนะ ชาเย็นเขาทำตัวเขาเองทั้งนั้น ไม่อยากจะเชื่อ มันมีวันนี้จนได้สินะ ตราบใดที่อำเภอยังไม่ปิด ชานมก็มีสิทธิ์ได้แจ้งเกิด
ฉันคือยูทูบเบอร์สาวผู้สู้ชีวิต แม้รายได้จะลดลง ฉันก็ยังยืน เพราะความฝันฉันใหญ่กว่าตัวเลข จะสู้ต่อไปไม่ยอมแพ้ในวันนี้
หากเราจะต้องเหนื่อยก็ขอให้เหนื่อยกับการต่อสู้ อย่าได้เหนื่อยกับความท้อใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ support ค่ะ ใครอยากจะเป็นกำลังใจ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ขึ้น feed มากยิ่งขึ้น ส่วน เอฟ ซี ใหม่ ถ้าไม่อยากพลาดการ์ตูนเรื่องถัดไปของช่องพี่นะคะ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะวัยรุ่น บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
จานมันทำให้ฉันเข้มแข็งเดินต่อไป แม้ว่าโลกจะไม่